สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เราทุกคนเนี่ยใช้เทคโนโลยีกันอยู่ทุกวันเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่อุปกรณ์ในครัวง่าย ๆ ไปจนถึงเอ่อเครื่องบินรบที่แบบว่าซับซ้อนมากๆ แต่เคยหยุดคิดกันไหมคะว่า อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้คำตอบก็คือไมโครชิปเล็กๆค่ะ ที่เป็นเหมือนสมองกลที่ซ่อนอยู่ข้างใน แล้วประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเอ่อโลกทั้งใบเนี่ยพึ่งพาชิปพวกนี้มากๆเลยค่ะ แต่ว่าการจะสร้างชิปที่มันล้ำหน้ามากๆที่สุดเนี่ยกลับต้องพึ่งพาเครื่องจักรชนิดพิเศษมากๆชนิดหนึ่งที่มาจากบริษัทแค่แห่งเดียวเท่านั้นบนโลกนี้ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าบริษัทนี้คือใคร เทคโนโลยีเขาเป็นยังไง แล้วมันมีความหมายยังไงในภาพรวมของโลก โดยอิงจากข้อมูลที่เราได้มาจากวิดีโอที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะนึกถึง ที เอส เอ็ม ซี ที่ไต้หวันก่อนเลยใช่ไหมคะ ที่ผลิตชิปเล็ก ๆ ซับซ้อนซับซ้อนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก แต่จริง ๆ แล้วแม้แต่ ที เอส เอ็ม ซี เองก็ยังต้องพึ่งพาอุปกรณ์สำคัญจากบริษัทที่เรากำลังจะพูดถึงนี่แหละค่ะ
ครับประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ บริษัทที่ว่านั้นก็คือ ASML ครับผม มาจากเนเธอร์แลนด์เอ่อพวกเขาเนี่ยไม่ได้ผลิตชิปโดยตรงนะครับ แต่ว่าสร้างเครื่องจักรที่โอ้โหมูลค่าสูงมาก เครื่องหนึ่งนี้ ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ซึ่งมันจำเป็นแบบขาดไม่ได้เลยสำหรับขั้นตอนที่เรียกว่า lithography หรือ lithography ถ้าจะแปลง่ายๆก็คือ การพิมพ์ลายวงจรขนาดเล็กจิ้วจิ๋วจิ๋วลงไปบนแผ่นซิลิคอน ซึ่งอันนี้แหละครับคือหัวใจของการสร้างไมโครชิปที่มันล้ำๆสมัยนี้ หน้าที่หลักๆของเครื่องจักร ASML ก็คือ การสร้างลวดลายวงจรที่ต้องบอกว่าละเอียดที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ณตอนนี้นะครับ ลงไปบนแผ่นเวเฟอร์ซิลิคอน ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราพยายามวาดแผนที่ที่ซับซ้อนมากๆ ลงบนหัวเข็มหมุด ยิ่งลายมันละเอียดมากเท่าไหร่ ก็แปลว่าเรายิ่งใส่ทรานซิสเตอร์ หรือสวิตช์ตัวเล็กๆ ลงไปได้มากขึ้นเท่านั้น ชิปก็จะยิ่งเก่งขึ้นครับ
อ่าพอพูดถึง lithography มาลองแกะกล่องดูกันหน่อยนะคะ ว่ามันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะคะ อาจจะคล้ายๆกับการที่เราทำเค้กหลาย ๆ ชั้นนะคะ แล้วก็พิมพ์ลายลงไปบนแต่ละชั้นซ้ำๆกันไป แต่ว่าในโลกของชิปเนี่ยโอ้โห มันซับซ้อนกว่านั้นเป็นร้อยเท่าเลยค่ะ อาจจะมีถึง ร้อย ชั้น แล้วแต่ละชั้นที่วางซ้อนกันเนี่ยต้องแม่นยำมากๆระดับนาโนเมตรเลยนะคะ คือเล็กกว่าเส้นผมเราเยอะมากๆ ยิ่งเราใส่ทรานซิสเตอร์หรือไอสวิตช์ไฟฟ้าจิ๋วๆที่ว่าเนี่ยลงไปได้เยอะเท่าไหร่ ชิปมันก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ครับ แล้วจุดที่ทำให้ ASML เนี่ยเอ่อเรียกว่าไม่เหมือนใคร แล้วก็เป็นผู้กุมเกมนี้อยู่จริง ๆ ก็คือว่า พวกเขาเป็นบริษัทแห่งเดียวในโลกเลยนะครับ ที่ผลิตเครื่องจักรลิโทกราฟี ชนิดที่ล้ำหน้าที่สุดณปัจจุบันนี้ได้สำเร็จ โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า อี ยู วี ครับ หรือ Extreme Ultraviolet ถ้าแปลตรงตัวก็คือรังสี Ultraviolet ชนิดสุดขั้ว ความพิเศษของ อี ยู วี เนี่ยมันอยู่ที่ความยาวคลื่นของแสงครับ มันสั้นมาก ๆ คือสั้นกว่าเทคโนโลยีรุ่นก่อนหน้าอย่าง ดี ยู วี หรือ Deep Ultraviolet อย่างเห็นได้ชัดเลย ความยาวคลื่นที่มันสั้นลงเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เราสามารถเหมือนกับว่าวาดหรือพิมพ์ลวดลายวงจรที่มันเล็กจิ๋วลงไปได้อีกระดับ เหมือนเราเปลี่ยนจากปากกาหัวใหญ่ มาเป็นปากกาหัวเข็มที่แหลมมากๆทำให้วาดรายละเอียดที่ซับซ้อนขึ้นได้เยอะเลย ผลก็คือสร้างชิปที่เล็กลง เร็วขึ้นแล้วก็ส่งพลังมากกว่าเดิมได้ครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่มันแบบว่าว้าวมากๆเลย คือความท้าทายสุดๆของ อี ยู วี เนี่ยนะคะ ก็คือแสงชนิดนี้ค่ะ มันแทบจะไม่มีอยู่ตามธรรมชาติบนโลกเลย แปลว่า ASML ต้องสร้างมันขึ้นมาเอง ซึ่งกระบวนการนี้ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยค่ะ เขาต้องยิงเลเซอร์ ซี โอ ทู ที่กำลังสูงมากๆถึง สอง ครั้ง ใส่หยดดีบุกหรือทินเล็กๆๆที่กำลังเคลื่อนที่เร็วมากๆ เลเซอร์นัดแรกเนี่ยทำให้หยดดีบุกมันแบนลงก่อน แล้วนัดที่ สอง ก็ยิงซ้ำเข้าไปอีก ให้มันร้อนจัดจนระเหิดกลายเป็นพลาสมาไปเลยค่ะ แล้วไอ้พลาสมาที่ร้อนสุดๆเนี่ยแหละค่ะ ที่จะปลดปล่อยแสง อี ยู วี ออกมา แล้วคิดดูนะคะ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆด้วยความเร็วถึง ห้าหมื่น ครั้งต่อวินาที ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เหมือนสร้างปฏิกิริยาแบบใจกลางดาวฤกษ์ย่อมๆในเครื่องจักรเลย
ใช่เลยครับ คือการตัดสินใจของ ASML ที่จะทุ่มเทพัฒนาเทคโนโลยี อี ยู วี ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ เนี่ย ถือว่าเป็นการเดิมพันที่ใหญ่หลวงมาก ๆ ครับ เขาใช้เงินลงทุนไปมหาศาล หลายพันล้านดอลลาร์ แล้วก็ใช้เวลานานหลายปีมาก ๆ กว่าจะสำเร็จ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาก็คือ เขาสามารถทิ้งห่างคู่แข่งไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ แล้วก็กลายเป็นผู้ผูกขาดเทคโนโลยีการผลิตชิปที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ไปเลย ซึ่งมันก็ส่งผลให้มูลค่าบริษัทของ ASML พุ่งสูงมาก ๆ ครับ ประมาณ ร้อยเก้าสิบสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
โห แค่กระบวนการสร้างแสงก็ว่าสุดยอดแล้วนะคะ ตัวเครื่องจักร อี ยู วี เองเนี่ยก็ซับซ้อนแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ มันประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆ มากกว่า หนึ่งแสน ชิ้น แล้วการประกอบเนี่ยต้องทำในห้องที่เรียกว่า clean room ซึ่งต้องสะอาดแบบสุดๆๆๆเลยค่ะ คือต้องปราศจากฝุ่นโดยสิ้นเชิง สะอาดกว่าอากาศข้างนอกเป็นหมื่นเท่าเลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าแค่ฝุ่นผงเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ถ้ามันตกลงไปบนแผ่นเวเฟอร์ซิลิคอนแผ่นเดียว ก็อาจจะทำลายชิปมูลค่ามหาศาลทั้งแผ่นได้เลยค่ะ
ครับผม ความซับซ้อนนี้มันยังสะท้อนไปถึงเรื่องการขนส่งด้วยนะครับ การจะส่งมอบเครื่องจักร อี ยู วี แค่เครื่องเดียวนะครับ ต้องใช้ตู้คอนเทนเนอร์มากถึง สี่สิบ ตู้ และก็ต้องใช้รถบรรทุกอีก ยี่สิบ คัน แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ต้องอาศัยเครื่องบินขนส่งขนาดยักษ์อย่าง Boeing สี่สี่เจ็ด ถึง สาม ลำ เพื่อจะขนส่งชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยไปยังโรงงานของลูกค้าได้ครับ มันโอ้โห แสดงให้เห็นถึงขนาด และก็ความเปราะบางของเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของโลกเราเลยครับ
ค่ะ แล้วพอเทคโนโลยีมันสุดยอดระดับนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันไม่ได้อยู่แค่ในห้องแลบหรือว่าในโรงงานผลิตชิปเท่านั้นนะคะ แต่มันกลายเป็นจุดศูนย์กลางของเกมการเมืองระดับโลกไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกากับจีนค่ะ แหล่งข้อมูลของเราเนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่า รัฐบาลสหรัฐเขากังวลมากๆค่ะ กับความพยายามของจีนในการเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของตัวเองขึ้นมา เพราะทุกคนรู้ดีว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ ในการผลิตชิปขั้นสูงเนี่ยมันอยู่ที่เครื่องจักรของ ASML นี่แหละ ไม่ใช่แค่บริษัทชั้นนำอย่าง ที เอส เอ็ม ซี Samsung หรือ Intel ที่ต้องพึ่งพานะคะ แต่บริษัทในจีนเองก็ต้องการเครื่องนี้เหมือนกัน
ครับประเด็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นี้มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเลยครับ ข้อมูลที่เรามีระบุว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วสมัยรัฐบาลทรัมป์สหรัฐเนี่ยได้ใช้ช่องทางการทูตเอ่อเรียกว่ากดดันรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ได้สำเร็จนะครับ ให้ระงับการออกใบอนุญาตส่งออกเครื่องจักร อี ยู วี ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเป็นเทคโนโลยีล่าสุดและล้ำหน้าที่สุดของ ASML เนี่ยไม่ให้ส่งไปยังประเทศจีนครับ แล้วนโยบายนี้ก็ยังคงดำเนินต่อมาในสมัยรัฐบาลไบเดนด้วย ก็คือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจุดยืนในเรื่องนี้ครับ
แต่ว่านะคะจุดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนสับสนได้ก็คือ ถึงแม้เครื่องจักร อี ยู วี ตัวท็อปสุดจะถูกบล็อกไป แต่ว่า ASML ก็ยังคงสามารถส่งออกเครื่องจักรรุ่นที่เก่ากว่าได้อยู่นะคะ ซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยจะใช้เทคโนโลยี ดี ยู วี หรือ Deep Ultraviolet อันนี้ก็ยังส่งไปจีนได้อยู่ แล้วเครื่องจักร ดี ยู วี เนี่ยจริง ๆ แล้วก็ยังเป็นเครื่องมือหลักในการผลิตชิปส่วนใหญ่ในโลกเลยนะคะ ที่อาจจะไม่ต้องเล็กที่สุดหรือซับซ้อนที่สุด ข้อมูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกว่ายอดขายให้จีนเนี่ยคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ASML เลยนะคะ หรือประมาณ สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ก็คาดว่าจะใกล้เคียงกัน แต่คำถามก็คือ แล้วสถานการณ์แบบนี้มันจะดำเนินต่อไปได้อีกนานแค่ไหนกันล่ะคะ
นั่นแหละครับ เป็นคำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าตอนนี้มีแรงกดดันระลอกใหม่มาจากทางวอชิงตันแล้วครับ ที่พยายามจะผลักดันให้เนเธอร์แลนด์เนี่ยขยายขอบเขตการควบคุมให้มากขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่จำกัดเฉพาะ อี ยู วี แล้ว แต่ให้รวมไปถึงเครื่องจักร ดี ยู วี บางรุ่นด้วย เรื่องนี้มันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงเลยครับ ต่อบริษัทในจีนอย่าง เอส เอ็ม ไอ ซี หรือ Semiconductor Manufacturing International Corporation ที่มีข่าวออกมาว่า เขาสามารถผลิตชิปขนาด เจ็ด นาโนเมตรได้แล้ว ถึงแม้จะยังตามหลังผู้นำอย่าง ที เอส เอ็ม ซี กับ Samsung ที่ไปถึงระดับ ห้า นาโนเมตรแล้ว อยู่ประมาณ เก้าหนึ่ง แต่ก็ถือว่าไล่ตามมาติดๆเลยนะครับ การกดดันเรื่องเครื่อง ดี ยู วี เพิ่มเติมเนี่ย มันก็สอดคล้องไปกับเงื่อนไขในกฎหมาย Chips Act ของสหรัฐด้วยครับ ที่เขาให้เงินอุดหนุนบริษัทต่างๆ ไปสร้างโรงงานผลิตชิปในสหรัฐ แต่ก็แลกกับการที่ห้ามถ่ายทอดหรือขายเทคโนโลยีชิปขั้นสูงให้กับจีน มันคือสงครามเทคโนโลยีที่เดิมพันสูงมากๆจริง ๆ ครับ
ค่ะ พอถูกจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีแบบนี้ คำถามสำคัญมาก ๆ ที่ตามมาก็คือ แล้วจีนล่ะคะ เขาจะสามารถพัฒนาแล้วก็สร้างเครื่องจักรลิโทกราฟิกที่มันซับซ้อนมาก ๆ แบบนี้ขึ้นมาเองได้หรือเปล่า จากข้อมูลที่เรามีนะคะ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาก็ประเมินกันว่า จีนอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆก็เป็นทศวรรษหรือประมาณ สิบ ปีขึ้นไปเลยค่ะ กว่าจะสามารถไล่ตามเทคโนโลยีปัจจุบันของ ASML ได้ทัน
ครับ อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่น่าคิดมาก ๆ ก็คือมุมมองของ ซี อี โอ ของ ASML เอง คุณพีเตอร์เวนนิงเขาเคยกล่าวไว้ได้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ามันยากแต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เหตุผลที่เขาให้เนี่ยมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ เขาบอกว่ากฎของฟิสิกส์ในประเทศจีนก็เหมือนกับที่นี่ แล้วเขาก็ยังเตือนด้วยนะครับว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุป พวกเขาจะพยายามอย่างแน่นอน อันนี้มันเป็นการชี้ให้เห็นนะครับว่าความท้าทายจริง ๆ เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องตัวเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องของบุคลากรที่ต้องมีความสามารถสูงมาก ๆ วิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้าน STEM คือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์คณิตศาสตร์ แล้วก็ต้องมี supply chain ที่ซับซ้อนมาก ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันต้องใช้เวลาและทรัพยากรมหาศาลจริง ๆ ครับ
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี้ยค่ะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ เรื่องราวของ ASML เนี่ยมันเผยให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่า บริษัทแค่แห่งเดียว จากประเทศเล็ก ๆ ในยุโรปเนี่ยกลายมาเป็นผู้กุมชะตากรรมของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของโลกทั้งใบได้ยังไง เทคโนโลยี อี ยู วี ที่พวกเขาพัฒนาขึ้นมา มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางวิศวกรรมนะคะ แต่มันเป็นพลังขับเคลื่อนนวัตกรรมที่ส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตั้งแต่สมาร์ทโฟนในมือเรา ไปจนถึงอนาคตของ เอ ไอ หรือแม้กระทั่งความมั่นคงระดับชาติเลยค่ะ มันคือจุดบรรจบที่ซับซ้อนมาก ๆ ของเทคโนโลยี เศรษฐกิจ แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ ที่มันสะท้อนให้เห็นทั้งการที่เราต้องพึ่งพาอาศัยกันในห่วงโซ่อุปทานของโลก แต่ในขณะเดียวกันก็มีการแข่งขันที่ทวีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยค่ะ
ครับ ถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก แล้วก็ต่อยอดจากแนวคิดที่ว่ากฎของฟิสิกส์เหมือนกันทุกที่ที่ ซี อี โอ ของ ASML พูดไว้นะครับ รวมถึงความจำเป็นที่ต้องอาศัยบุคลากรที่มีความสามารถจากทั่วโลกเนี่ย มันก็น่าจะทำให้เกิดคำถามที่ท้าทายตามมาได้เหมือนกันนะครับว่า ในโลกที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานมันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งขนาดนี้เนี่ย การพยายามจำกัด หรือว่าปิดกั้นการเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ย มันจะเป็นกลยุทธ์ที่สามารถรักษาความได้เปรียบเอาไว้ได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวจริง ๆ หรือเปล่าครับ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่การซื้อเวลา เป็นการชะลอสิ่งที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่ท้ายที่สุดแล้ว ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆที่ ที่มีทรัพยากรมีความมุ่งมั่นที่เพียงพอ อันนี้ก็คงเป็นคำถามสำคัญที่เราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปในโลกยุคหน้าครับ